ร้านเอาเอาอะไรนะ สินอะไรอ่ะสินหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะ นานมากกับร้านเนี้ย อ่ารำลึกอ๋อตรงนี้ครับ คาเฟ่อัพ อัพ ที่นี่อยู่มาตลอดตลอดเลยนะสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ ที่นี่นั้นสร้างมาอย่างอย่างดีก่อนที่จะถึง ยุคฟองสบู่ซะอีก แค่ว่าจะใช้เวลาที่เนี่ยในการแบบ นั่งคอยจิบกาแฟแก้วเดียวอยู่ทั้งวัน อ่ามันมีเรื่องอันตรายอะไรเกิดขึ้นที่นี่ก็หลายอย่างเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่า แม้กระทั่งฉันยังจำได้ตอนที่ฉันแบบมาฝึก ทำงานครั้งแรกที่เนี่ย บริษัทที่เรียกว่าทาจิบานะเรียลเอสเตท คนที่สอนฉันก็คือโอดะ เขาสอน <laughs> วิชาพื้นฐานนะมารยาทพื้นฐานให้ฉัน แต่เขาก็เป็น ไอ เอส โอ เหมือนกันนะไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณเขาแหละ ฉันก็เลยจำวิธีการแลกนามบัตรแบบถูกต้องได้จนถึงทุกวันนี้
こんなことあったな。
ถึงดูเป็น skill ที่ useless ก็เถอะฉันก็ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธนะ ทุกครั้งที่พูดถึงคาเฟ่แอลฉันก็ ช่วยไม่ได้ที่นึกถึงคนที่ฉันไม่อยากจะนึกถึงเท่าไหร่ในการมาสอนเรื่องมารยาททางการทำธุรกิจอะ อืมโอดะ ก็นะแต่ยังไงซะมันก็เป็นแค่คนหนึ่งที่ยังคงจำได้อะที่เนี้ย หลังร้านทะลุได้ป่ะฮะ เหมือนเดิมเลยนะฮะ จุดตรงนี้ หืม นั่นอะไรนะ เหมือนจะสนุกดีนะที่จะมอง อ๋อ ซอมบี้หนังซอมบี้เหรอ อืม น่าจะเป็นหนังที่ยอดนิยมมากเลยนะ ฉันก็เริ่มสงสัยว่าทำไมฉันถึงมีความฝันแปลกๆแบบนั้นด้วยอ่ะ ฉันฝันว่า Kamurocho ครั้งหนึ่งอ่ะเคยเต็มไปด้วยซอมบี้ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง เหมือนทั้งเมืองถูกปิดเพื่อกักกันพวกมันเอาไว้แล้วทุกคนก็คงยังติดอยู่ข้างในอยู่อ่ะ เออเป็น Left four Dead ฉันมีปืนใหญ่ใหญ่ๆอ่ะไว้คอยจัดการพวกมันด้วยอ่ะ เออไม่รู้เหมือนกันทำไมอ่ะ แต่ทุกอย่างมันดูแปลกแปลกอารมณ์ที่รู้สึกมันยังคงติดตาตึงใจทุกถึงทุกวันนี้เลยอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นความทรงจำจากชาติก่อนงั้นเหรอ
エモいぜ。
เออใช่แหละ น่าตลกดีนะ นายจะไปมีความทรงจำอย่างนั้นได้ไง ก็เป็นภาคเดโซนะ เมื่อไหร่เขาจะทำเดโซคิวามิ อยากเล่นเหมือนกัน รีได้แล้ว ขอร้อง ได้โปรดเร็วกา ตอนนี้ที่นี่นะครับ มีทั้งหมด สิบเจ็ดบวกสิบสี่ ใช่ไหม ขาด สาม กับขาด หก เหลือ เก้า ลบ หนึ่ง อันที่เราเข้าไปเอาไม่ได้นะครับ ติด อ๋อ ตัวเวลสูง ก็ ก็วันนี้ก็คงได้เท่านี้นะ ก็เดี๋ยวจะกลับไปหาโจ ใช่ ลืมไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เนื้อเรื่องเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอเวลาไปนั่งดูคลิปตอนนู้นก่อน วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะครับ ลืมติดตามชมโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทวิต บูสกาย หรือว่า Facebook นะครับ มีอะไรก็ไปแซมแลมที่นั่นนะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
負ける気がしねえな。
ไป กลับ โทร โทรแล้วไปนู่นได้เลยไหมอ๋อนี่ไง อิซิสกิอืม ต้องไปหาอะไรกินอีกแล้ว
レッツゴー。
Let's go อืม เฮ้ย โทร
もしもし。
สวัสดีครับ
伊達だ、桐生。
นอตเตดา
手が空いたら。
ああ、わかった。
ครับครับ
なんだ。
えー、いや、
อ๋อใช่ว่าเราเข้าขึ้นมาเจ็ดแล้วเนาะ
さすがに今回は先に行っておいた方がいいだろうな。あのよ、桐生。狭山がこっち来てんだ。
ซายามะอินทาว ฮะ
カオルが？
ข่าวรู้เหรอ
ああ、さっき連絡があったんだ。
เธอ
どうだ？
โทรมาเมื่อกี้นี่เอง เฮ้ย
<laughs> さすがのお前も悩むか。
เอาไงดีอ่ะ
でも来た方がいい。
เอ่อ
あいつだって同じ死線くぐった戦友だろう。元気してるかぐらい確かめに来いよ。
น่าจะมานะ
ああ。
อย่างเราก็มาดูด้วยตาตัวเองว่าเธอยังอยู่อ่ะ
いきなりの話で悪かったな。
โทษทีถ้าอยู่ดีก็โทรมารู้ว่าก็ไม่ว่างอยู่
こっちも急な話だったんだ。勘弁してくれ。
แต่ว่าแวะมาแป๊บหนึ่งได้ไหม
いや、わざわざすまない。
ได้ครับได้
じゃあ、待ってるぜ。
いい調子だな。
ผมจะมาล้างรูปฮะ รับรางวัล คุณดาเตะ ซายามะมาเหรอ
おう、来たな、桐生。
ว่าไงคิริว
いいか、これからまた場所を変えるぜ。
ว่างไหม ฉันจะพานายไปสักที่หนึ่งอะ
もう準備はできてるんだよな。
พร้อมใช่ไหม ไปกันครับ
ああ、準備はできてる。
เตรียมตัวมาแล้ว
よし、じゃあ行くか。お前、狭山とはいつぶりだ？
俺が沖縄に移住して以来だな。
ตอนฉันย้ายไปที่โอกินาวามันสักเท่าไหร่อ่ะ
だから
เกินสิบห้าปีมาแล้วปะ
じゅうごねんぶりじゃすまない。佐山薫。
เจอคาโอรุซายามะครั้งแรกเมื่อตอนปีสองพันหก
出会ったのは確かにせんろくね
ก็ สิบเจ็ดปี
ん。もうじゅうななねんまえになるか。当時は府警の捜査四課。
เธอเป็นอดีตนักสืบ
泣く子も黙る
จากสำนักงานตำรวจโอซาก้า
マル暴のエースだった。
อยู่เป็นเอสของหน่วยสี่
俺たちは東城会に関わる
พวกเราเคยเป็น partner กันเพื่อหยุดสงครามระหว่างแก๊งโทโจกับโอมิ
ある事件をきっかけに出会った。そして
แล้วก็ ผิดแปลกมากเลยนะฮะ
時限爆弾のカウントダウンが響く中、
เสียง ติ๊กของระเบิดมันยังคง
最後の一瞬を
กึ่งกล้องอยู่อะ เลยตัดสินใจใช้ช่วงเวลาสุดท้ายไว้กับเธอ
共にしようと決めた女だ。
じゅうごねんか、そんなになるか。
ครับ ระเบิดปลอมนะ <laughs> ไม่มีใครตาย
そこまでじゃねえが、俺も会うのは久方ぶりだ。仕事でこっち来たからお話でも聞かせてくれませんかってお誘いでな。
เธอบอกว่าเธอมีอะไรจะทำแถวเนี้ยก็เลยแบบ
これでも俺、
ให้ฉัน
結構尊敬されてんだぜ。
คอยดูแลให้หน่อย น่าจะมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะ
急になんだよ。
แหมคุยใหญ่ใช่นะ
へへ、自慢する相手がいなくてよ。じゅうごねん以上ぶりとはいえ狭山だからな。
ไม่มีใครฟังฉันอวดเลยเนี่ย แต่ก็สิบห้าปีแล้วนี่
遠目からでもお前に気づかないとも限らねえ。注意しろよ。
แต่ว่าเธอเป็นนักสืบนะ
どうだかな。
ระวังด้วย เธออาจจะเห็นนายจากระยะไกลก็ได้
すっかり忘れちまってるんじゃねえのか。
バカ。
เธอไม่ลืมฉันไปแล้วเหรอ
ほれ、これ使え。
อ่ะ นี่
捜査の時に使う無線イヤホンとマイクだ。
ไวเลส หูฟังไวเลสแล้วก็ไมค์
特別に貸してやる。
เราใช้มันระหว่างการสืบสวนนะ
これで会話が拾えるし、そっちから何か言ってくれれば俺に聞こえる。
นายก็ฟังประโยคสนทนาได้นะ แล้วก็ใส่อันนี้ไว้
さあ、
เราอยากจะพูดอะไรก็พูดใส่หูฉัน
行こうぜ。
เดี๋ยวพูดให้ โดนพากลับมา Kamurocho ใช่ไหม ต้องปลอมตัวหนักกว่าเดิมนะ อันนี้เสี่ยงนะ
あ。
เธออยู่สำนักของโอซาก้า อุตส่าห์มายันนี่เลยนะ
変わってねえな。
ไม่เปลี่ยนไปเลยอะ
相変わらず忙しそうだな。
เหมือนเธอจะยุ่งใช่ไหม
こっちにはいつまでいるんだ？
มานานแล้วอย่างอะ
あさってにはもう。
民生さんは元気にしてるのか？
เอา เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันต้องไปแล้วค่ะ
ええ。ママったらまだ毎晩お店に立ってて、私より元気かも。
มาม่าคอยดูแล บาร์ทุกคืนเลย
<laughs> いいじゃねえか。
ดีแล้วแหละ
今のうちに親孝行しとけ。
ได้ใช้เวลากับครอบครัวบ้างก็ดีนะ
ですね。
นั่นสิคะ
それにしても、
แล้วก็
ずいぶんご無沙汰してました。
นานมากแล้วค่ะ
ろく、ななねんぶりですよね。
สักหกหรือเจ็ดปีก่อนนี่แหละ
カズマの訃報を連絡いただいたのが、
ฉันเชื่อว่าตอนที่พูดถึง
多分最後。
ว่าแบบ คาซึมะจากไปอ่ะ
ああ、あん時は驚かせちまって悪かったな。
อืม โทษทีนะที่อยู่ดีก็ไปบอกอะไรอย่างนั้นอะ
いえ、遅かれ早かれ耳に入ったでしょうから。
ไม่ละค่ะ ยังไงฉันก็ต้องได้ยินเรื่องนี้อยู่แล้วอะ
あの人、警察じゃ超のつく有名人だし。
เขาก็
まあ、大事件には必ずと言っていいほど名前が出てくるからな。
ไม่ใช่คนที่ไม่ได้ดังในหมู่ตำรวจนะ
<laughs> そっちにもいるか、桐生一馬黒幕論者。
いますいます。桐生一馬はまだ生きていて、今も影から社会をコントロールしている。なんて人までいますよ。
พวกเขาหรือว่าคิริวยังคงชักใยอยู่ในโลกแห่งนี้อยู่นะ
そんなことを警察官が言ってるんですよ。
เออใครจะไปเชื่อ
バカみたい。
ไอ้คนพวกนั้นเนี่ยบ้ามากเลย
まあ、それだけ存在感が強烈だった。
คงอย่างนั้นละมั้ง ว่าสิ่งที่เขาทิ้งไว้ก็ค่อนข้างมี impact อยู่เหมือนกันอะ
直接関わってないやつほど、あいつを伝説化しちまうのも無理はねえ。
แต่ก็บอกอ่าโทษไม่ได้นะที่เขาจะกลายเป็นเหมือนแบบตำนานเมืองอะ
ですね。でも、あの人が死んだっていうのは、
แต่ว่า พอคิดว่าเขาจากไปแล้วอะ
私もまだ実感ないんです。
ฉันยังแบบ
あんなタフな人逆にどうやったら死ぬのっ
ทำใจไม่ได้เลยอะ คนถึกอย่างเขาเขาจะตายได้ยังไงอะ
て、そんな場面ばっかり見てきたから。
แล้วก็เราก็เคยโกงความตายกันมาหลายครั้งแล้วด้วย
そうだな。あいつのしぶとさは全く筋金入りだ。
<laughs> 本当に。
まだまだ仕事一筋か。
ไม่มีแหวนนะ
ええ。
แต่งงานเป็นอาชีพเหรอ
少年課に異動したんだってな。聞いた時は驚いた。
ได้ยินว่าไปอยู่ อ่าหน่วยแบบเยาวชนแล้วอ่ะ
ですよね。どんなキャリアパスなのって。
ค่ะ
志願してのことなんだよな。
แต่ว่าเธอเป็นคนขอ
何か理由があるのか。
เปลี่ยนหน่วยเองนี่มีเหตุผลหรือเปล่า
はい。
ค่ะ
実は、
ทั้งหมดก็เป็นเพราะว่า
大解散がきっかけなんです。
การยุบตัวครั้งใหญ่แหละ
大解散が？
はい。
ค่ะ
大解散の後、
ยังจำไดโกโดจิมะได้ไหม
堂島大吾たちが関西で警備会社を立ち上げましたよね。
คนที่แบบว่า เริ่มบริษัท Security หลังจากที่ทั้งหมดมันถล่มลง
元坊たちの受け皿を作るために。
เขาน่ะเคยเป็นอดีตยากุซ่ามาก่อน
ああ。
カズマが生きてたら、
แล้วแล้วถ้าเกิดว่า
多分
คาซูมะยังมีชีวิตอยู่อ่ะ
彼らに手を貸してたんじゃないかなって思ったんです。
เขาก็น่าจะ ไปหาเขานะ น่าจะไปหาไดโก
あの人は古いヤクザの象徴みたいなものだから、
ชายผู้เป็นแบบไอคอนของกิโกซ่าเก่าๆอ่ะ
ヤクザの後始末にきっと強い責任感を感じていたんじゃないかって。
ยังไงก็น่าจะแบบไปหากันนะเนาะ
うん。
彼らが後始末をするなら、私が警察官としてやれることは予防なんじゃないか。
ถ้าเกิดว่าเขามาเพื่อทำความสะอาด ในฐานะตำรวจแล้ว
ふとそう思ったんです。
เราก็ต้อง แบบเหมือนช่วยเหลือนะ
若い奴らが
อืม
ヤクザや半グレに落ちないようにする予防だな。それで少年課か。
ก็คือจะบอกว่าพยายามจะไม่ทำ
はい。
เอามากันไม่ให้เด็กเข้าไปอยู่ในวงจรของยากุซ่าใช่ไหม
思っていた以上に大変ですけど、やりがいありますよ。
ค่ะ ยากกว่าที่คิดแต่ว่าก็เกิดผลอยู่
それがお前なりの桐生とのつながり方なんだな。
แล้วเธอยังรู้สึก
<laughs>
ความสัมพันธ์กับคิริวอยู่เหรอ
かっこつけて言うとそういうことですね。だから今は警察官としての新しい夢を追いかけてる最中なんです。だからそっちに全力で行きたいっていう気持ちなんですけど、どこかでまだ
ฉันตอนนี้ฉันไล่ตามความฝันใหม่แล้ว เลยทำสิ่งที่จะทำได้อยู่
あの人を待ってるのかも。
แต่บางทีว่าส่วนหนึ่งของฉันคงจะรอเขาอยู่หรอมั้ง
一途でいい女だと思いません？
うん。
ชะตากรรมเราไม่ถูก
あのな、佐山。実は。
แบบไม่ต้องกันเหรอ เออไซยามะความจริงแล้วอะ
伊達さん。
แมว
おい。
いいんだ。
ไม่เป็นไรหรอก
ん？
มีอะไรเหรอคะ
どうしたんですか？
え、いや、まったくだ。
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก แค
ほんと、あいつにはもったいねえ。
่ เธออาจจะดีเกินไปสำหรับเขาก็ได้ เฮ้ย มันมันปฏิเสธไม่ได้อะ ถึงเธออาจจะรักเราก็จริงแต่เรารักยูมิไง แล้ว แล้วเราก็เป็น sex slave ให้กับ มาจิมะโอนิซัง <laughs> เออเออยังไม่เจอกันเลยอะ ไหนใน teaser ไอ trailer เกมมันมันมีไปเจอยังไม่เจอเลยเนี่ย จะจบเกมแล้วเนี่ย อยู่ไหนวะพี่ชายพี่ชายอยู่ไหน หนูหิว
ありがとな、伊達さん。
ขอบคุณนะคุณดาเตะ
俺は思ったよりも
ดูเหมือนว่าผมจะเป็นชายที่
果報者だったらしい。
โชคดีกว่าที่คิดซะอีก
まったくだ、この色男が。
ตอนหน้าก็ก็แค่บอกฉันมา
佐山には本当に伝えなくてよかったのか。
แต่แน่ใจใช่ไหมว่าไม่อยากจะบอกอะไรเธออ่ะ
ああ、
อืม
何にせよ。あいつが警察官としての夢を追う以上、
ก็เธอมีความฝันที่จะไล่ตามแล้ว
俺はいない方がいい。
เธอไม่จำเป็นต้องมีฉันอยู่รอบๆแล้วนี่
東上会四代目の辛いところか。
อ่าก็ตามนั้นนะรุ่นที่สี่
けどよ、桐生。
うん？
แต่ว่าคิริว
何度でも言うぜ。お前はもっと自分勝手に生きていい。
ฉันบอกอีกทีนะ นายควรจะใช้ชีวิตอย่างที่นายต้องการอะ
惚れた女ならがむしゃらにしがみついていいんだ。
ถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงคนไหนที่นายรัก
見てるこっちがやきもきしちゃうから。
นายก็ควรจะดูแลเธอ ตอนนี้ฉันอิจฉาแกแล้วนะเว้ย
離婚経験者の言うことは説得力が違うな。
อ่านั่นสินะแต่เพราะว่าคุณน่ะก็เคยหย่ามาก่อนแล้ว
お前、そういうことを言うか？
เดี๋ยวทำไมพูดเรื่องนั้นน่ะ
悪い、
นะโทษที
冗談だ。
ขำๆนะ
ありがとうな、伊達さん。
容赦ねえな。 <laughs> でもいい傾向だ。そうそう。
อืม
そうやって好き勝手やってけ。
<laughs> แต่พูดจริงนะ อยากจะทำอะไรที่นายอยากทำอ่ะก็ทำเลย
お前にはそれを受け止めてくれる奴らが大勢いるんだ。
นายมีคนรายล้อม
それを忘れんなよ。
มีคนมากมายที่คอย support นายอยู่อ่ะ อย่าลืมนะ เหลืออีกสองช่องก็จะเหลืออีกแค่สองอันใน chapter สิบสอง ที่ยังไม่ปลดนะนะ อ๋อฉันจะเจอซายามะคนที่ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่โอซาก้า แล้วก็พยายามไม่ให้เด็กๆเนี่ยเข้าไปอยู่กับ <laughs> กลุ่มก้อนของยากุซ่าในอนาคต เธอย้ายมาอยู่หน่วยดูแลแบบพวกเยาวชนนะ ดูเหมือนว่า ชีวิตของฉันน่ะอาจจะมีส่วนชี้นำเธอด้วย เพราะว่าว่างั้นแล้วอ่ะทางเลือกที่ฉันเลือกก็คือ ไม่ได้สูญเปล่าอะไร <sighs> แต่ว่าจริงๆแล้วใช่ อยู่ดีเตซังก็โทรมา ควรควรจะไปได้แล้วนะ <laughs> โอเค ไปละ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ติดตามโซเชียลด้วยนะ ไลค์ subscribe ถ้าคุณชอบ นะ ถ้าเกิดว่า feed มันไม่แนะนำก็กด sub ไว้ก็ได้นะครับ มันจะได้แนะนำไปดูที่หน้าแบบ feed วิดีโอเลย วันนี้ไปแล้ว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ต้องยังไงวะปิดคลิปสองรอบ <laughs> ในในครั้งเดียว
この曲を送るよ。
地獄で鍋パーティー。さあ直吉、今日の夕食は何がいいかしら。カレー、ハンバーグ、パエリア、何かね。
ふわふわ。
悪魔の地獄鍋はくだらぬ人類が食材さ。
クソリプ送るだけのお前はまさに今夜のメインディッシュ。白菜おねぎ豚バラ、どんな馴染みの具より悪魔好みの脅しが取れるぜ。キムチよりも赤い血の赤たるみきた春肉うまいぜ。闇鍋も絶望するくらい暗く深い鍋底地獄鍋パーティーナイ。